มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แพทณปภานะคะ ฝากข้อความนี้ถึงครู กลายเป็นดราม่าขึ้นมาจนได้นะคะสำหรับคลิปจากชาวเน็ตรายหนึ่ง ที่มีเด็กสาวคนหนึ่งนะคะ ขอแพทณปภาถ่ายรูป ในร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ และหลังจากถ่ายรูปเสร็จนะคะ เด็กคนดังกล่าวได้ยกมือไหว้ขอบคุณแพท และในจังหวะนั้นนะคะ ชาวเน็ตก็เกิดการโต้เถียงกัน ว่าสาวแพทนั้นรับไหว้หรือยังค่ะ บางก็บอกว่ายกมือรับไหว้ก็ดี บ้างก็บอกว่าแพทเองพยักหน้าเชิงรับไหว้แล้ว ซึ่งสาวแพทออกมาเคลียร์แล้วว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล การรับไหว้ก็มีในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ล่าสุดค่ะสาวแพทได้พูดถึงคอมเมนต์ที่มีชาวเน็ตรายหนึ่ง แสดงความคิดเห็นนะคะว่าเราเป็นครู เด็กอนุบาลไหว้ เรายังรับไหว้เลย ซึ่งสาวแพทได้พูดถึงประเด็นนี้ผ่านทางรายการเพชรมันบันเทิงนะคะว่า ขอบคุณเลยค่ะคุณครูขาสิ่งที่คุณครูทำแบบนั้นคือดีมากเลยค่ะ คุณครูต้องทำแบบนั้นให้เป็นตัวอย่างต่อไปค่ะ แต่มันก็มีคอมเมนต์ต่อจากนั้นว่า ครูมีความคิดแบบนี้หรอ คืออะไรอะ ก็คือมีความคิดที่จะไปคอมเมนต์ด่าคนอื่นแบบนี้หรอ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าแพทเองไปอ่านคอมเมนต์บางคนก็ถามว่าครูจะดราม่าทำไม บางคนไม่คิดอะไรในคอมเมนต์ ดูแค่หุ่น ดูแค่กล้ามท้อง มีบางคนบอกว่าเห็นเราพยักหน้าแล้วนะ แต่ว่าสถานการณ์ตรงนั้นครูอาจไม่เห็น แต่วิธีการใครวิธีการมันนะคะ แพทเองไม่ติเตียนสำหรับคุณครู สิ่งที่ครูทำดีอยู่แล้ว ทำอย่างนั้นต่อไปนะคะ เพราะอย่างของแพท แพทก็มองว่าแพทรับไหว้น้องแล้วค่ะ และแพทก็รีบด้วย คือแพทไม่ได้เมินเฉยนะคะ การที่จะเลวจริงๆอ่ะ แพทไม่หยุดถ่ายรูปเลย ยังจะดีเสียกว่าค่ะ เราดูของขึ้นมากเลยนะ แพทบอกว่าขึ้นจริงๆ เพราะคนไม่รู้จุดประสงค์ คือแพทไม่ได้แบบนั้น แพทไม่ได้แย่ขนาดนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณครูออกมาพูด และบอกว่าเด็กอนุบาลคุณครูยังรับไหว้เลย ครูทำดีแล้ว อยากให้ครูทำต่อไป สิ่งที่ครูคนนี้หมายถึง คือการที่แพทเองรับไหว้ แต่ว่าไม่ยกมือขึ้นรับไหว้ แล้วก็ก้มหัวแบบนี้ เขาบอกว่าควรจะยกมือรับไหว้หน่อย ก็เลยมีคนไปตีความว่าแพทไม่รับไหว้ เราเองชี้แจงเรียบร้อย สิ่งที่ครูมาเริ่มต้นโพสต์ แล้วมีคนทำให้เป็นดราม่าเนี่ย ดีแล้วค่ะครู แพทไม่ใช่คนที่ไม่มีมารยาทค่ะ ไม่อย่างนั้นแพทคงอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ ป่านนี้โดนด่าไปมากมายแล้ว ฉะนั้นวิธีการไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปถ้าเกิดแพทไปไหว้ผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่แค่พยักหน้ารับ แพทต้องด่าผู้ใหญ่คนนั้นไหมคะว่าไม่มีมารยาท สิ่งที่คุณครูเริ่มต้นโพสต์ แล้วมาทำให้เป็นดราม่าเนี่ยดีแล้วค่ะครู การที่ครูนั้นเอาคลิปไปรีโพสต์ใหม่ ถ้าทำให้เราเสียชื่อเสียงเราก็เอาผิดเขาได้ค่ะ แพทเองคุยกับทนายแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ